พี่น้องสิออกไปตักหิมะอีกแล้วมื้อนี้ออกไปตักอยู่ เอ่อบ้านเอ่อเขาเอิ้นหยังน้อบ้านเอ่อ กรีนเฮาส์เนาะค่ะเนาะคือบ้านพักนั่นแหละพี่น้องบ้านนี้เขาเอิ้น växthus เนาะ ถ้าเกิดว่ามันตกมาอีกแล้วมันสิอั่นเขาเอิ้นหยังอั่นตกมาหลายแล้วมันหนักพอมันหนักแล้วมันก็สิหลูบัวลงก็เลยต้อง ไปตักหิมะไปพี่
เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะอุปกรณ์พร้อม ชุดพร้อม เริ่มต้นเลยบาดนี้ ถ้าบ่ปัดออก ถ้าบ่ออกเห็นบ่มันจะมีรูโซโวอยู่หั้นคือมันหลุลงไปแล้วหนึ่งแผ่นค่ะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าหิมะหนักเปียกมันก็หลุลงเพราะมันเป็นพลาสติกเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นแก้วหรือ เอ่อ เป็นไม้ที่ทนทนเนาะพี่น้องจ๋า ไปขูดไปขูดยาวไป ถามว่าหนาวบ่ก็หนาว ถ้าเราบ่เอาออกเดี๋ยวหิมะช่วงสายสายจักหน่อย อั่น เพิ่นแจ้งเตือนว่าพายุหิมะสิมาแต่ตอนนี้ก็ อ่า ลมน้อยน้อยหิมะเริ่มปรอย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 มาแล้วพี่น้องจ๋า อากาศก็ติดลบเว่อร์วังอลังการงานสร้างหนาวพี่น้อง ลมมาบัดใดก็หนาวบัดนั้นขนคิงลุกยาบยาบ ขอโทษขออภัยลืมซูมกล้องไว้ ตอนตั้งกล้อง อั่น ด้วยความที่ว่าย้านหลังคามันทะลุมันถล่ม ก็เลยฟ้าวถืออุปกรณ์ออกไปพี่น้องจ๋า ก็ได้เห็นภาพที่เห็นนี่ล่ะ ขอโทษขออภัยเพื่อนเพื่อนพี่พี่เด้อค่ะเด้อ ที่ เห็นเห็นไกลเกินไปเนาะพี่น้องจ๋า แต่เอา กะ จั่งใดล่ะ เอา สุออกพี่น้องแล้วเบิ่งนั่นสุออกมันจะเป็นแผ่นแข็งแข็งเพราะว่า ก่อนหน้านั้นหิมะเพิ่นตกมา มันมันจะเป็นแบบตกตกมาแล้วมันเปียกเปียกแล้วมันจะละลายทันทีเนาะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้มันตกหลาย มาเมื่อคืนนี้พั้นติดลบพี่น้อง มันเริ่มติดลบตั้งแต่มื้อวานแล้ว มันบ่แม่นเมื่อคืนดอกเมื่อวานช่วง บ่ายบ่ายเนาะค่ะเนาะลมแล้วก็ติดลบ เป็นน้ำแข็งใส่รถ อั่นประตูเวลาลมมาก็เพิงออกคือกันก็เลยต้องหา จัดสรรปันส่วนบัดนี้ก็ไปเอาอั่น เอ่อ บันไดแล้วมาพาด มาสุน้ำแข็งออก ถ้าจั่งซั้นนั้นมันจะบ่ออกมันบ่ถึงคนมันเตี้ยเนาะพี่น้องเอาขึ้นไป เทิงย้านเจ้าของตกก็พ้องกัน เพราะว่าถ้าสิให้พ่อบ้านเพิ่นอันนี้เพิ่นแบบขาเพิ่นบ่ดีขึ้นไป ตกล้มอีกพี่น้องลำบากก็เลยแบบ เออ เจ้าของเฮ็ดเอาดีกว่าคล่องตัวกว่าเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า หน้าหนาวนี่ ถามว่ามันลำบากบ่มันก็ลำบากอยู่พี่น้องจ๋าลำบากอยู่หน่อยหนึ่ง ก็ปรับตัวได้แล้ว แต่ถามถ้าถามว่าจ่มซุปีบ่ซุเทื่อบ่หิมะตกมาติดลบ จ่มพี่น้อง แต่ก็อยู่ได้ เพราะเราเลือกที่จะมาอยู่นี่ มันก็บ่ได้ ลำบากถึงขนาดแบบว่า หาทางออกบ่ได้จั่งซี้มันก็บ่ได้ลำบากหยังดอกพี่น้องจ๋า ถ้าเราบ่เฮ็ดมันก็นี่ก็คือบ้านเราล่ะ บ้านเราก็หน้าฝน เราก็เวลาเราซักผ้าซักแพรหาเฮ็ดอิหยังเราก็หาร่มหาอิหยังมากั้งมันเนาะพี่น้อง แต่อันนี้คือกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นหิมะ ถ้ามันหนักมันบ่ละลายมันก็สิค้างอยู่หลังคาแล้วมันก็สิแอ่นแล้วก็ทะลุจนได้เนาะพี่น้องจ๋า กวาดไปเรื่อยๆ เทิงกวาดเทิงคิดในใจว่าโอ๊ย บันไดนี่ อั่น พามื่น อั่น ตะแลดออกทางพี้จักหน่อยบ่มีคนจับบันไดให้ไง ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อที่ลงแบบบ่มีเสียงดนตอกดนตรีเพราะหยังเคยใส่เสียงดนตรีไปแล้ว มันนั่น มันเป็นใดล่ะ อั่น เขาเอิ้นหยัง เอ ไอ มันตรวจสอบว่า อั่น เป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ ขี้คร้านมานั่งแก้พี่น้องก็เลยเอาเสียงเจ้าของนี่ใส่ ถ้าสิฟังเพลงก็บอกเด้อสิร้องเพลงใส่สู่ฟังพี่น้อง เฮ้อเฮ้ย เอาไปแล้วขึ้นแล้ว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ เอ่อ ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่ก็กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ กด อั่น คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ อั่น กดแจ้งเตือนกระดิ่งดำเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องสาวไทยไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจ๋า ชีวิต อั่น เอ่อ สาวไทยอยู่ต่างประเทศอยู่แถวยุโรป มาอยู่นี่ก็ธรรมดาล่ะค่ะ มันเป็นชีวิตประจำวันประจำปี หิมะปีหนึ่งมันก็ตกเที่ยเดียวพี่น้องมันบ่ได้ตกซุมื้อ โอ้แม่นมันบ่ได้ตกแบบว่าเออแม่นตั้งแต่ต้นปีจนว่าฮอดสิ้นปีเนาะค่ะเนาะ มันก็ตกเป็นช่วงมัน มันก็สิ อ่า อิหยัง อ่า เดินทางยากแหน่ลำบากแหน่เรื่องมื่นพี่น้อง คันสิออกไปเฮ็ดธุระก็ออกกันก่อนเวลานิดนึง เผื่อเวลาจักชั่วโมงสองชั่วโมงพี่น้องจ๋า เพื่อรถมื่นรถทะลื่นไถลออกจากข้างทางเนาะค่ะ เพื่อเจ้าของมื่น เตรียมตัวให้พร้อมหน้าหนาวก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็มีความสุขดีเดะล่ะ ถึงจะลำบากแต่ก็มีความสุขแหมพี่น้อง เข้าในทำนองที่ว่าคนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก แต่สบายใจโคตรโคตรเอาพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วบาดนี้ก็สิได้ อั่น ไอ้ เข้ามาอาบน้ำอาบหนอง สิได้ออกไปซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้ เฮ็ดแนวกินกิน ส่วนตัวพี่น้อง ไปละเด้อ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามารับชมให้สาวไทยไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย